โรสแมรี่นอกจากจะทำอาหารอร่อยแล้ว ยังมีประโยชน์อื่นๆอีก เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังค่ะ ในโรสแมรี่นะคะ ก็จะมีทั้งวิตามินและก็แร่ธาตุหลายชนิดเลยค่ะ ทั้งไนอาซีน ไทอามีน โฟเลต และก็แมงกานีสค่ะ ประโยชน์ด้านสุขภาพของโรสแมรี่นะคะ ข้อที่ หนึ่ง ก็จะช่วยเสริมการทำงานของสมอง เพราะว่าไปป้องกันการสลายของสารอะซิทิลโคลีนค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของความจำดีขึ้น แล้วก็ในผู้สูงอายุค่ะ ก็จะชะลอการเกิดอัลไซเมอร์หรือว่าความจำเสื่อมได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็จะช่วยคลายเครียดและเสริมคุณภาพในการนอนหลับ เพราะว่าจะไปลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็จะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรัง เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดค่ะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ โรคมะเร็ง หรือว่าโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ค่ะ นอกจากจะทำเป็นเครื่องเทศแล้วนะคะ ยังมีการนำไปทำเป็นน้ำมันหอมระเหย หรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะชงดื่มเป็นชาได้ค่ะ วิธีการชงชานะคะ ก็จะใส่ใบชาประมาณหนึ่งหยิบมือในกาน้ำร้อนนะคะ จากนั้นลวกเททิ้งสักหนึ่งรอบ แล้วก็เติมน้ำได้เลยดื่มระหว่างวันได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามปรัชญาถงยาสมุนไพร คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามได้เลยนะคะ